กราบสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Paladins เช่นเคยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมตั้งใจที่จะมาเหมือนรีวิวเกมเนี้ยอีกครั้งนะครับในปี 2022 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวเกมนี้ไปแล้วในปี 2020 แต่ว่านี่ก็ผ่านมา 2 ปี 2 ปีครึ่งแล้วนะครับ ทำให้ตัวเกมเนี่ยก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้าง หรือมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างสำหรับคนที่จะเข้ามาเล่นใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยกลับมา ทำคลิปแบบรีวิวเต็มตัวใหม่อีกรอบหนึ่ง เราเริ่มจากอะไรดี เราเริ่มจากโหมดในเกมที่มีให้เล่นก่อนแล้วกันนะ โหมดในเกมที่มีให้เล่นนะครับ หลักๆจะมีด้วยกัน 4 อันนะ 4 อัน ก็จะมี Onslaught Team Deathmatch Siege แล้วก็ Clash Beyond นะครับ ส่วนไออันเนี้ยยังไม่ต้องไปสนใจนะ มันเป็น เหมือนเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปนะ ตัว Onslaught เนี่ยจะเป็นเหมือน ให้เรากับฝั่งตรงข้ามนะครับ แข่งกัน capture ฐานยึดฐานนั่นเอง ใครถึง 400 ก่อนก็จะชนะนะครับ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันเนี้ย ทีนี้อัน Team Deathmatch เนี่ยง่ายๆเลยครับ มันก็จะเป็นการแบบ แข่งกันฆ่า ทีมไหนฆ่าได้ถึงเป้าก่อนก็จะชนะ Siege Mode ก็คือโหมดที่มี Payload นะครับ Capture ฐานแล้วก็ดัน Payload ให้ถึงฝั่งตรงข้ามใคร ได้ครบก่อนก็จะชนะ ส่วน Clash Beyond เนี่ย มันจะมีความแตกต่างจากอันอื่นนิดหน่อยตรงการซื้อไอเทมนะครับ การซื้อไอเทมเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เปลี่ยนไป ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในอีกคลิปหนึ่งผมจะทำอีกคลิปหนึ่งอธิบายให้ว่าตัวไอเทมในเกม Paladins เนี่ยมีอะไรบ้างนะมีอะไรที่เราควรซื้อ แล้วก็ในตัวของ Beyond เนี่ย มันแตกต่างยังไง ต้องอันไหนคืออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำอีกคลิปหนึ่งซึ่งไม่มันจะทำให้คลิปเนี้ยไม่ยาวเกินไปนะครับ อันนี้คือจะ4โหมดหลักๆที่เราเล่นกัน เซิร์ฟเวอร์ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ ส่วนมากผมก็จะเลือกเป็นเอเชีย ก็ต่อมาโหมด rank นะครับ โหมด rank เนี่ย จะ เนี่ยคือผมไม่ได้เล่นมานานมากก็คงจะเล่นไม่มีอะไรเลย ก็คือต้องเล่น 5 เกมก่อนนะครับ rank ถึงจะขึ้น ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วรู้สึกว่าเราต้องมีแชมเปี้ยน 5 ตัวหรือเปล่าที่แบบเลเวลถึง 10 หรือ 20 นี่แหละ 5 ไม่รู้กี่ตัว มันจะมีเงื่อนไขอยู่เวลาเรามากดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายัง มีแชมเปี้ยน เลเวลของแชมเปี้ยนเนี่ยยังไม่ถึงมันก็จะขึ้นบอกนะครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะ เล่น rank ได้ ต่อไปจะเป็นห้อง training นะครับ ห้อง training ก็คือเป็นห้องฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งมันจะเคยมีคนที่คอมเมนต์ถามผมนะครับว่า พี่เข้าไปห้องฝึกซ้อมยังไง ก็จะเป็นอันนี้นะครับ shooting range อันนี้ อันนี้เลยเข้าไปลองฮีโร่ได้ทุกตัวลอง skill ได้ทุกตัวนะครับเป็นห้องฝึก ต่อมา custom mode นี่คือเอาไว้สร้างเล่นกับเพื่อนนะครับไม่มีอะไร เราหมดเลยเรื่องของโหมดเกมแล้วเรามาดูที่ตัวของแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด4สายนะครับ ก็คือสาย damage flank ก็คือตัวล้วงนะครับ แล้วก็ frontline คือ tank นั่นเองแล้วก็ support ก็คือตัว sup นั่นแหละตัวคอย heal คอยอะไรเงี้ย ก็มีตัวใหม่เข้ามาเยอะเหมือนกันนะผมเนี่ยดูดิยังไม่มีเลย ก็หลักๆแล้วเนี่ยในเกมเนี่ย มันจะแบ่งเป็นทีมละ5คนนะครับ ทีมละ5เนี่ย มันจะประกอบด้วย4ตำแหน่งนี้ซึ่งหมายความว่าจะเหลือ1ตำแหน่งใช่ไหมครับ1ตำแหน่งเนี่ย ส่วนมากแล้วนะครับถ้าเราเล่นใน rank นะถ้าที่ผมลองเล่นใน rank เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาจะหยิบเป็นแท้ง2เป็นตัวแท้ง2นะครับเป็น1แท้งที่เป็น ตัวแท้งตัวแรกอ่ะมันจะคอย ยึด payload งงไหมตัวแรกเนี่ยมันจะคอยยึด payload ส่วนแท้งอีกตัวเนี่ยจะเป็นเหมือนแท้งป่วนอ่ะแท้งที่แบบคอยไปปั่นป่วนด้านหลังฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ ซะมากกว่านะครับ มันจะมีน้อยมากๆที่เขาจะไม่หยิบแท้ง2มา แต่ว่าถ้าเป็นในเกมปกติเนี่ย เกมแบบเนี่ยที่ไม่ใช่ rank นะครับที่แบบว่าเกมมันไม่ได้จริงจังมีมาแล้ว ถ้าเกมมันไม่ได้จริงจังมากเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นเป็นแท้งหนึ่ง หรือว่าเป็นพอเซิร์ฟเอเชียผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเห็นเป็นแท้งหนึ่งแท้งสองก็ปกติของแล้วแต่คนจะหยิบ แต่ว่าเราสามารถหยิบแท้งแค่หนึ่งได้ คือเกมมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ โอเคต่อมาอะไรดีการหาเงิน ก็การหาเงินก็จะมี quest ให้ทำนะครับแบบนี้ เนี่ย เป็น daily quest นะครับก็คือ quest รายวันให้เราทำนะครับแล้วก็จะมีspecial quest ที่จะได้กล่องไว้สุ่มนะครับ watch one free reward to complete นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น quest นะครับแล้วก็มาทำเอาเนี่ย play เล่น2เกมในโหมดSiege นะครับเล่น2เกมด้วยการเล่น Frontline Champion ถ้าเราไม่พอใจเราก็รีได้วันละครั้งนะครับแต่ผม สมมติผมไม่อยากเล่น Frontline ไม่อยากเล่นแท้งผมก็ลองรี ได้อะไรมาวะ เล่น10เกมโอ้โห แต่ก็อาจจะได้นี้เพิ่มมากขึ้น500โก เราหาเงินมาได้แล้วเราก็จะเอามาซื้อแชมเปี้ยนได้นะครับแบบนี้เนี่ยมันจะมีอยู่บอกอยู่ว่าต้องใช้โกกี่โกนะครับในการปลดล็อกตัวละครตัวนี้ มันก็จะตัวใหม่ๆค่อนข้างจะแพงนะ เนี่ยเท่าที่ผมเห็น 60,000 หมดเลย 60,000 หมดเลย นะ โอเค ก็ แชมเปี้ยนก็ตามนี้ ประมาณนี้นะครับการหาเงินเราได้เงินมาทองเอาไปซื้อนะครับส่วน ไอ้สีฟ้าเนี่ย ก็เอาไปปลดล็อกฮีโร่ได้เหมือนกันแชมเปี้ยนได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยใช้สำหรับสายฟรีนะคงจะไม่ค่อยใช้มันหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากนะครับ คงจะเอาไปใช้กับอะไรที่แบบ เราอยากจะได้จริงๆในเกมมากกว่า เพราะว่ามันถ้าเราเล่นสายฟรีนะถ้าเติมเงินก็ สามารถซื้อปลดล็อกกล่องสุ่มกล่องได้เลย เพื่อเอา skin นะครับ มันมี skin ของมันเหมือนกันนะครับ เช่นตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย โหลดโหลดโหลด
Leon.
นี่คือร่างแบบตัวละครปกติ
Leon.
มีสกง skin กล่องสุ่มเปิดกันได้นะครับ แล้วก็นอกจาก skin หลักของมันก็จะแบบปรับแต่งตัวอาวุธได้นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้อาวุธ ปรับแต่งอาวุธ เนี่ยประมาณนี้ มีหน้าของ หน้าแบบ ท่าทางนะครับ MVP Post นะครับผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า MVP มันยังมีอยู่หรือเปล่า แบบว่าเวลาเราเล่นจบเกมแล้วก็ขึ้นว่าใครเป็น MVP แล้วเรามันก็จะใช้ท่าพวกนี้นะครับ ในการแบบแอคหน่อย ต่อมาเป็น loadout นะครับ loadout ก็คือการจัดการ์ดการจัดการ์ดเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะ ถ้าใครเล่นเหมือนเกม ROV เนี่ยก็จะเหมือนเป็นการจัด rune ใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะลงไปเล่น จัดการ์ดนี่ก็เหมือนกัน เนี่ย คือการ์ดเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถให้กับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มความสามารถให้กับ skill แต่ละ skill ของฮีโร่ตัวนั้นนะครับ เช่นอันนี้
Maeve.
มันบอกว่ามันจะ heal 80 ขณะที่ใช้ Pulse นะครับ ก็คือพอเราใช้ skill Pulse ปุ๊บเนี่ย มันจะ heal 80 ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ สมมุติว่าผมมาลดอันนี้นะ heal 120 ทุก 1 วินาทีขณะใช้ Pulse อะไรอย่างนี้ นะมันก็แบบ มันมีความต่างกันในระดับหนึ่งในการทำให้เราเล่นเก่งขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราเข้าเกมไปปุ๊บใช่ไหม พอเราเกมไปปุ๊บเนี่ย เลือกตัวละครเสร็จ พอเข้าไปในด่านเนี่ย เราจะต้องเลือกตัวของ loadout เมื่อกี้นะครับ ที่เราจัด ก็คือแต่ละตัวเนี่ยมันจัดได้เยอะใช่ไหมเนี่ยเราก็ต้องเลือกมาอันนึง ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยการเลือก
Leon.
loadout ที่เราจัดมาเนี่ย มันจะต้องเลือกให้ตรงกับ เลือกแบบให้มันสอดคล้องกับอะไรครับ
Maeve.
ให้สอดคล้องกับ talent นะครับ เราจะต้องเลือกเข้าเกมปุ๊บ เราจะต้องเลือกฮีโร่เลือกฮีโร่เสร็จเข้าไปในด่าน เราจะต้องเลือก talent นะครับ เลือก talent มา เช่นอันนี้ ไอ skill Pulse เหมือนกันนะครับ มันเมื่อเป้าหมายเนี่ยมี เลือดน้อยกว่า 35%มันจะแบบ execute ไปเลยก็คือแบบ ถ้าเพาโดนก็คือตายเลย ประมาณนี้เราก็จะเลือก เนี่ยเราเลือก talent มาเสร็จ เราก็จะไปเลือกการ์ดที่แบบมันเอื้ออำนวยนะครับให้กับtalent เมื่อกี้ที่เราเลือกมาเนี่ยเล่นได้ง่ายที่สุด ให้เราแบบเราก็จะจัดไว้เองอะไรอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้ ส่วน ถ้าถามว่า
Ruby Rose.
เกมเนี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่บางคนอาจจะไม่ค่อยเก่งหรืออะไรเงี้ยครับ
Leon.
ผมแนะนำว่าลองเข้าไปสร้าง shooting range นะครับ แล้วทดลองตัวละครเองได้ลอง skill ลองอะไรเองได้หรือถ้าแบบอยากได้ภาษาไทยจริงๆ comment ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับว่าอยากให้ทำตัวไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่องผมเนี่ยมันก็ทำไว้ค่อนข้างพอสมควรแล้วนะเป็นที่เป็นภาษาไทยอ่ะคือผมช่องผมเนี่ยอธิบายละเอียดค่อนข้างละเอียดนะครับว่าแต่ละตัว skill อะไร ใช้งานยังไงบ้างแล้วก็ ตัวของ การ์ด ที่จะจัดเนี่ยผมว่าหลายๆคนจะค่อนข้างมีปัญหา นี่ตรงนี้
Leon.
จะค่อนข้างมีปัญหาซึ่ง ช่องผมเนี่ยก็แปลไว้ให้ในตัวใหม่ๆนะตัวใหม่ๆอ่ะผมแปลไว้ให้ประมาณ 2-3 ตัวเอง แต่ว่าตัวเก่าๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้แปลไว้ให้เลย ซึ่ง ถ้าอยากให้มันจะมีบางตัวนะที่แบบ skill เปลี่ยนไปเช่นตัวนี้ skill แบบ เหมือนเขาเปลี่ยน nerf up buff มั่งอะไรบ้างเปลี่ยน skill บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางตัวที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ อยากได้ตัวไหน comment บอกกันได้แต่ผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยก็หัวใจ carry นะ แต่ชอบเล่น carry กันซะส่วนมากส่วนหัวกะโหลกเนี่ยผมจำได้ว่า เคยมีคนบอกผมแล้วว่า มันใช้ทำอะไรแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> ก็ถ้ามีใคร จำได้นะครับ มีใครจำมีใครรู้ หรือยังจำได้อยู่หรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกอีกรอบหนึ่ง ผมลืมมาแล้ว ว่าไม่ได้เล่นนานเกินแล้วก็ไม่เคยได้ใช้มันเลยนะเก็บมาเนี่ยแต่ละอันไหนไหนวะเฟส เนี่ยแต่ลายมันก็ให้หัวกะโหลกมาด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเอาไปทำอะไร ต่อมาเป็น pass นะครับ crossover pass ก็สำหรับเป็น Battle Pass ปกติที่เหมือนกับทุกๆเกมนะครับก็คือยิ่งเล่นก็จะยิ่งได้ของส่วนสายฟรีก็จะได้ของแบบนี้ ตามที่มันให้ฟรีเราก็เล่นไปตามนั้น มีอะไรอีก โปรไฟล์ อันนี้ก็ปรับแต่ง overview นะครับมันจะมีบอกอยู่ว่าเรามีแชมเปี้ยนกี่ตัว skin เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็น วิธีหาเงินนอกจากทำ quest อย่างแรกคือทำ quest ใช่ไหม อย่างแรกที่ผมบอกก็คือ1ทำ quest รายวัน ทำ quest special หาของหาอะไรเงี้ย เงินมันก็ขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ นอกจาก เราทำ quest แล้วเราเข้าไปเล่นเกมปกติเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะได้เงินมาในส่วนหนึ่ง อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็จะได้เงิน หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าเงินมันขึ้นเร็วนะ แล้วก็ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมเข้าให้ดูก็คือตัวของ Award หรือ Achievement นะครับ คล้ายๆเหมือน เนี่ย Complete the Paladin Tutorial อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเห็นไหม เราแค่เข้าไปเล่น ตามที่มันบอกเนี่ย เราก็จะได้ ของรางวัลนะครับ เป็นเนี่ย 4,000 40,000 EXP 25,000 โก unlock rank หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เรายังไม่ปลดล็อกเนี่ย เราก็แค่เข้าไป ทำให้มันสำเร็จแล้วเราก็จะได้ เงินมาเป็นผลตอบแทนนะ อันนี้ตรงนี้ คิดว่าคงไม่น่ายากอะไร แต่ว่า ถ้าอยาก ผมคิดว่าส่วนมากคงจะมันไม่ได้แปลยากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้แปลไว้ให้ก็ได้ ก็จะทำไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน History ก็จะเป็น map ไอเขาเรียกอะไรนะ ประวัติการเล่นนะครับ ที่ผมเคยเล่นไว้ ที่เราเคยเล่นไว้นั่นเอง น่าจะหมดแล้ว squad หนึ่งนะครับ squad หนึ่งหรือปาร์ตี้หนึ่งที่เราจะเล่นกับเพื่อนเนี่ย เล่นได้5คนนะครับ friend อะไรอย่างนี้ add friend โอเค อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าเราเชิญเพื่อนมาเล่นนะครับ แล้วก็ เพื่อนเนี่ย เลเวลถึงต่างๆ เพื่อนเล่นเยอะเล่นอะไรเงี้ย เราก็จะได้รางวัลตามนี้ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ก็จะเหลือตัวอันนี้นะครับTale of the Realm อันนี้ก็จะเป็นจุดที่หาเงินหาของได้เหมือนกันนะ คือมันจะให้เราเล่นเฉพาะอันที่ เราปลดล็อกไว้ปลดล็อกได้นะครับ ก็คือถ้าเราอยากเล่นอันต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องแบบปลดล็อกอันตอนแรกก่อนนะ ก็คืออันนี้คือรางวัลนะครับ ที่เราจะได้ เราก็จะต้องใช้หนึ่งอันเนี้ยหนึ่งคูปองหรือหนึ่งอะไรเนี่ยในการปลดล็อกนะครับ ก็ของรางวัลที่เราจะได้ก็คืออันเนี้ย มันก็เป็นเหมือนของรางวัลให้เรามาปลดล็อกเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็น boost นะครับ อันนี้หรือว่าจะเป็นอันนี้ เนี่ยอันนี้ก็จะได้เพชรนะ เนี่ย ถ้าเราเล่นปลดล็อกให้หมดเนี่ยเรา unlock ปุ๊บแล้วเราก็ไปเล่นให้หมดตามนี้ ได้ครบปุ๊บเราก็จะได้เพชรไป50เพชรนะครับ อันนี้หรือว่าอันเนี้ยอันนี้นับปลดล็อกเนี่ยผมปลดล็อกเลย ถ้าเราทำภารกิจครบตามนี้ เราก็จะได้กล่องมาเปิดนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ไอตรงเนี้ยไอ Treasure of the Realm นะครับ แล้วก็ อย่างสุดท้าย ไอ้ quest เนี่ย special quest อันเนี้ยมันทำยังไงวะ มีใครรู้บอกผมได้นะ ผมพยายามหาแล้วผมหาไม่เจอว่ะ เออ มีใครรู้ comment บอกได้นะอันเนี้ย แต่ว่า ก่อนมันจะหายไปนะครับ โอเค ก็น่าจะหมดแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ถามกันด้านล่างนะครับ แล้วก็ ถ้า ชอบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็เพื่อนๆกำลังเล่นเกม Paladins แล้วก็กำลังอยากจะเล่นเกม Paladins นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ